กลับมาช่วงที่สองครับอย่างที่บอกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกขณะที่กำลังไปช่องบกไปอุบลนายกรัฐมนตรีนะคุณฮุนเซนก็ปล่อยภาพมาเลยว่าเนี่ยฉันพาเธอดูห้องนอนอาเธอกับพ่อเธอนะทวงบุญคุณเลย ถ้าร้องเพลงได้นะ ใครๆก็ไม่รักฉันขนาดไมโครโฟนยังเขกหัวเลย
มีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อเช้านี้เขาบอกว่ายังไมโครโฟนเขกหัวเลยเหรอ
เขาบอกว่าชุลมุนครับเวลาที่นายกไปลงผู้สื่อข่าวก็แย่งกันสัมภาษณ์
เออ
นะครับแล้วก็อาจจะไม่ไปกระแทกหัวนายกนะครับมีเสียงอุทานนะครับอะไรประมาณแบบนั้น
เออ เออ
แต่เห็นผู้สื่อข่าวก็ชี้แจงแล้วนะครับว่าไม่ได้เจตนา
โอ้ยมันเบียดผมใครเคยเห็นบรรยากาศมันจะเบียดกันหนักมาก
นะฮะ แต่คอมเมนต์น่ะมันมากเวลาถ้าใครไปดูข่าว
ไหนไหนอาจารย์อ่านให้ฟังสักอันสองอันสิ
ยกตัวอย่างเขาบอกว่า เอ่อขอให้นักข่าวมารับรางวัล
อ่ะแซวแซว
อะไรประมาณนั้นนะครับ
ฮะ
หรือบางคนก็บอกว่าเบาไปไหมอะไรประมาณแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันกันแล้วกันนะครับว่าเป็นภาพของความชุลมุนที่เกิดขึ้นในขณะที่นายกไปลงพื้นที่ก็ธรรมดาแหละครับคนดังคนเด่นนะครับ สื่อก็ต้องการเป็นข่าวก็แย่งกันสัมภาษณ์ นะฮะ
คือคิดเป็นสีสันน่ะคิดได้อาจารย์เมื่อวานนี้หนักกว่านี้นะเมื่อวานนี้มีรูปนายกตอนที่อยู่ในอยู่ในเสื้อเหลืองแล้วก็ไปโครงการจิตอาสา
อีอะไรสักตัวนึงใช่ไหม
แล้วนี่ไปถ่ายรูปกับ
อ่า
เขาเขาเขาจับภาพนิ่งถ่ายรูปกับควายตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
เขาเอาไปแซวหนักกว่านั้นอีกถ้าจะคิดเป็นสีสันก็คิดสีสันแต่อาจารย์ครับมองมุมกลับนี่คือคำถามของช่วงนี้ ความไม่พอใจในตัวแพทองธารสูงมากจริงๆนะขนาดนี้
คือคนไทยมีอารมณ์ขันเยอะนะครับผมก็เห็นภาพนั้นอยู่แล้วก็เผอิญเดี๋ยวนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีโปรแกรมในการตัดต่อภาพได้ไงจะลบคนลบนู่นลบนี่ได้นะครับก็มีคนประเภทคอมเมนต์กันเล่นๆช่วยเอาควายออกจากภาพที นะครับ เอ่อคงไม่ต้องจินตนาการต่อนะครับว่าเขาจะตัดต่อภาพอย่างไร
อ่าอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะเราเข้าใจเป็นความแซวแต่ถ้ากลับมามองในจินอ่าในในสิ่งที่ไม่จินตนาการมันจึงมาเป็นคำถามว่า
อ่า
ดูทรงแล้วคุณอุ๊งอิ๊งจะรอดเหรออาจารย์
คือณวันนี้เนี่ยความรู้สึกในเชิงของความเชื่อมั่นศรัทธาว่านายกเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถในการนำพาประเทศได้จริงหรือไม่ก็เป็นเครื่องหมายคำถามที่หนึ่ง นะซึ่งเราเองเราก็ตั้งเครื่องหมายคำถามนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับว่าเอ่อเธอเด็กเกินไปไหมเธออ่อนประสบการณ์เกินไปไหมเธออ่อนหัดในเชิงของการเมืองต่างๆไม่รู้เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินต่างๆมากเกินไปหรือเปล่านั่นคือเครื่องหมายคำถามที่หนึ่ง แต่ณวันนี้เนี่ยเครื่องหมายคำถามที่สองนี่มันแรงกว่าคือเธอรักชาติจริงหรือเปล่า เธอ เอ่อทำในสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ของประเทศจริงหรือเปล่าหรือเธอ ในเรื่องนี้ในกรณีที่มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านกับกัมพูชาโดยเฉพาะเนี่ยเธอยืนอยู่ฝ่ายไหนนี่คือเครื่องหมายคำถามที่สองที่เป็นเครื่องหมายคำถามที่ใหญ่กว่าอันแรก
อืม
อันแรกยังฝึกได้ยังเรียนรู้ได้ยังมีคนช่วยได้ยังมีทีมงานที่จะจะสนับสนุนในการทำงานได้ไม่เก่งไม่เป็นไรนะครับไม่มีนายกคนไหนที่เก่งมาตั้งแต่เริ่มต้น นะแต่ต้องมีทีมงานที่ดีมีคนกลั่นกรองเรื่องมีคนช่วยสนับสนุนในการทำงานอันนั้น ลดข้อบกพร่องในเชิงของความเก่งความรู้ความสามารถได้แต่เรื่องที่สองเนี่ยเครื่องหมายคำถามที่สองเนี่ย มันเอาออกไปจากหัวใจของคนไทยไม่ได้แล้วตอนนี้
แต่เธอก็ยังยืนยันนะอันนี้อันนี้ผมก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเธอด้วยเธอก็ยังยืนยันว่ามันคือเทคนิควิธีการในการทำความเข้าใจกับฮุนเซนนี่คือสิ่งที่เราต้องการจะทำให้สองประเทศยืนอยู่บนมิตรภาพไม่รบกัน
วันหลังสมมติไปเจรจากับม็อบที่เขาด่าคุณทักษิณเนี่ย เธอจะด่าพ่อตัวเองไหมเป็นเทคนิคการเจรจาไหม
เออมันมันมันเทียบกลับได้เลยใช่ไหม
ใช่ไหม
เออสมมุติสมมุติว่าเอายี่สิบแปดนี้ที่ที่ที่เมื่อเช้าเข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 าบอกว่าม็อบกัน
อ่า อ่า
พอไปถึงอนุสาวรีย์ เขาด่าคุณพ่อคุณ
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะเขาด่าพ่อคุณคุณจะด่าพ่อคุณให้เขาฟังด้วยไหม
เออเพื่อจะได้เป็นเทคนิคในการเจรจา
เออใช่
ให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาประเภทว่ารู้สึกว่าเออนะเห็นอกเห็นใจนะเข้าใจนะมันไม่ใช่หรอกครับ
เออเออ
คือการเจรจาต้องมีขอบเขต มีจุดยืนในการที่จะบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดไม่ใช่เอออไปกับคู่สนทนาตลอดเวลาไม่ใช่เขาพาเข้าป่าเข้าพงไงก็ว่าไปตามนั้นแล้วก็ยิ่งตัวเองเนี่ยมีฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี ทุกประโยคที่พูดไปล้วนแต่มีความหมาย
ฮะ
ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งแล้วอย่า innocence ว่าอีกฝ่ายจะไม่อัดเทป นะฮะและอีกฝ่ายยิ่งเป็นฮุนเซนเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเลยครับ อาจจะมีอะไรมากกว่านั้นอีกตั้งเยอะแยะ
อ่ะถ้าอย่างนั้น เรากลับมาที่ชะตากรรมดีกว่าว่าเอาตอนนี้คุณแพทองธารเนี่ยเขาเดินหน้าต่อแน่นอนภายใต้ยุทธศาสตร์เพื่อไทย การเกิดขึ้นของผู้ชุมนุมจะทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคร่วมเอาอย่างชาติไทยพัฒนาก็แล้วกันเปลี่ยนใจไหม
คือ ถามว่าการชุมนุมจุดติดไหมก่อนอย่างที่หนึ่งนะฮะ คือถ้ามันยังหน่อมแนมยังประเภทว่ามากันไม่กี่ร้อยคนนะครับรัฐบาลก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะครับก็อยากจะทำอะไรก็ทำไป แต่ขณะนี้เนี่ยถ้าประเมินจากบรรยากาศที่เกิดขึ้น ความไม่พอใจของคนไทยที่เกิดขึ้น แล้วก็กลุ่มคนต่างๆที่ร่วมกันจับมือกันผนึกกำลังกันนะจัดการชุมนุมเกิดขึ้นเนี่ยและประกาศล่วงหน้านะครับว่าวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดมิถุนายน เวลาสี่โมงเย็นถึงประมาณสักสามทุ่มจะชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผมเป็นห่วงครับว่าวันนั้นเนี่ยคนแน่นอนุสาวรีย์แน่นอน นี่คืออย่างที่หนึ่งนะ แต่ถ้าถามว่าเมื่อแน่นแล้วชุมนุมแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดความหวั่นไหวต่อ คนที่มีอำนาจทางการเมืองหรือไม่ ผมก็ยังรู้สึกว่า ครั้งเดียวไม่พอแล้วครับ อ่าแล้วก็ มันไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกที่จะเปลี่ยนใจอะไรทันที แต่การชุมนุมดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆและจะขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่คือความน่ากังวล หลายรายการมาถามผมผมบอกว่านับตั้งแต่มีคลิปออกมาและคุณแพทองธารยังไม่ ยอมรู้สึกว่าตัวเองผิด นะฮะไม่ประกาศลาออก ความไม่สงบในบ้านเมืองจะเกิดขึ้น นะฮะและจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดไปนี่คือมุมมองของคนซึ่งเห็นการเมืองมาในอดีตโดยตลอดนะ แล้วก็จะมาหาว่าประชาชนไม่รักชาติไม่ได้หรอครับ หาว่าประชาชนไม่สามัคคีกันไม่ได้หรอครับเขาสามัคคีแต่เขามีจุดของความสามัคคีคือสามัคคีไล่รัฐบาล
สั้นๆตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปอยู่ดีกินดีนิดเดียวแต่อาจารย์ สัจธรรมข้อหนึ่งคือต่อให้ม็อบใหญ่ขนาดไหนอย่างที่อาจารย์ว่าไม่เคยมีรัฐบาลไหนไปเพราะม็อบ ต่อให้เป็นเรือนล้านครั้งนี้จะเป็นอย่างนั้นไหม
ก็ขึ้นอยู่ครับว่าปัจจัยต่างๆที่มันจะคลี่คลายไปสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปเป็นอย่างไร แต่ถามว่ามันจะหยุดไหม มันไม่หยุด
อ่ะเอาละครับคุณผู้ชมแต่ช่วงสุดท้ายผมก็ต้องกลับมาถามอีกเช่นกันว่า แล้วถ้าทักษิณชินวัตรแก้เกมด้วยการเอาแปดเก้าอี้ของภูมิใจไทยประเคนเข้าไปหนักๆเอาอยากได้อะไรถ้าต่อรองได้ได้ จะส่งผลให้แพทองธารยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยการแก้เกมนี้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาครับตอนนี้ไปอยู่ดีกินดีไปพบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันครับ กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายเอาละครับก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทักษิณชินวัตรและแพทองธารชินวัตรอาจจะเบาใจได้ในระดับหนึ่งหลังจากที่พรรคร่วมแบะท่าสองพรรคครึ่งว่าจะอยู่หนุนต่อแต่พอมีเตียงนอนออกมามีคำพูดดุนเซนล่าสุดออกมาคล้ายๆกับทวงบุญคุณ ทักษิณชินวัตรจะแก้เกมยังไงอาจจะต้องเสียเก้าอี้ให้พรรคร่วมเพิ่มอีกไหมอาจารย์
คือการดึงพรรคร่วมให้อยู่กับทางรัฐบาลต่อไปเนี่ย มันก็ง่ายๆแหละครับว่าเมื่อภูมิใจไทยออกมันก็มีที่ว่างแปดที่ใช่ไหม ที่ว่างแปดที่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามีขนมเค้กที่จะแบ่งให้เพิ่มเติมอีกตั้งแปดชิ้น ดังนั้นก็เป็นสิ่งจูงใจแหละครับว่าเอ๊ะใครยังอยู่กับเราเนี่ยมาเอาขนมมาเอาตำแหน่งรัฐมนตรีเพิ่มนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ย คนที่จะไปต่อรองเอาตำแหน่ง เอาตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอย่าได้เกรงใจนะครับ ผมยุนะครับอย่าได้เกรงใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเยอะๆเลยนะครับเพราะว่ามันถึงจังหวะที่ประเภทว่าฝ่ายที่เขาจะให้เนี่ย ขอเท่าไหร่ก็ต้องให้แล้วนะครับ คือถ้าในสถานการณ์ที่รัฐบาลไม่ได้มีเสียงปริ่มน้ำรัฐบาลมีเสียงประเภทว่าเหลือเฟือนะคุณจะต่อรองอะไรไม่ได้เลยแล้วแต่เขาจะแบ่งของให้คุณให้คุณกินนะครับว่าเอาเนี่ยเอาไปกินเศษเค้กเท่านี้ก็พอ
เศษเหลือเท่านี้เอาไป
เอาไปพอใจไม่ไม่พอใจก็ออกไปสิ
อืม อ่า
แต่ณวันนี้เนี่ย เสียงทุกเสียงของคุณมีคุณค่ามากมีความสำคัญมากดังนั้นการอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยมีความหมายต่อการคงอยู่การเป็นรัฐบาล ดังนั้น ถ้าหากว่าอยากจะต่อรองจริงเอาให้ถึงที่สุดครับนะฮะถ้าเขาให้สองขอสี่ นะครับ อ่าไม่มี
ให้ช่วยขอว่าการ
เออนะ
อ่า
ก็ไม่มีแล้วก็ของโควต้าของเพื่อไทยเองก็เอาออกมาได้
ไปตัดออกมา
ตัดออกมาได้
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่เอ่อเป็นความเลวร้ายของการเมืองนะแต่ว่า
ผมกำลังจะถามว่าเอ๊ะนี่อาจารย์ยุส่งให้เขาให้เขาให้เขาร่วมกันต่อใช่ไหม
ใช่นะครับคือหมายถึงว่า ถ้าต่อรองอะไรเนี่ยต่อรองได้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่เป็นงูเห่าทั้งหลายนะ งูเห่าในภาวะปกติที่เขาค้าขายกันเนี่ยอาจจะตัวละไม่กี่สิบบาทไปดูแถวจตุจักรได้ไม่กี่ร้อยบาทหรอกครับ แต่งูเห่าในสถานการณ์ที่รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเนี่ย ราคาแพงเป็นล้านเป็นสิบล้าน
คือจากสองกิโลตัวละสองล้านบ้างห้าล้านบ้างตอนนี้คุณอาจจะเรียกได้สิบกิโลเลยก็ได้
ก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมใช้คำว่าในจังหวะที่ ทุกเสียงมีความหมายมากเนี่ย ราคาค่าตัวต่างๆก็จะสูงขึ้น ตอนนี้ถามว่าตัวของคนที่เป็นพรรครัฐบาลพรรคใหญ่ที่จะดึงใครต่อใครเข้ามาร่วมเนี่ย จะลำบากแค่ไหนคำตอบคืออยู่ได้ก็อยู่ทนได้ก็ทนนะครับเสียงปริ่มน้ำแบบนี้ต่อไปนะครับอยู่ได้โดยการอาศัยงูเห่าต่างๆก็อยู่ได้ต่อไป แต่ว่าคุณจะมีต้นทุนของการเลี้ยงงูเห่าสูงมาก ต้นทุนของการที่จะให้พรรคร่วมรัฐบาลโขกสับเคกเคาะหัวได้เยอะมากทีเดียว
คือจุดสลบมันมีทุกวิถีถูกไหมอ่าอย่างอย่างอย่างเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าต่อรองได้เท่าไหร่คุณต้องเรียกนะจากเขาให้ช่วยคุณต้องเอาว่าการเขาให้สามคุณต้องเอาห้าเมื่อคืนมีข่าวลือแถวพรรคประชาธิปัตย์ว่าจากช่วยสาธารณสุขจะอัปเกรดไปเป็นช่วยมหาดไทยเลยอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไหมอาจารย์
ทำนองนั้นทำนองนั้นแล้วอย่าไปเกรงใจครับว่ามีแค่แปดไม่ใช่ครับ ฝั่งของเพื่อไทยที่ยังครองอยู่เนี่ยยังดึงออก
อีกสิบกว่า
ยังดึงออกมาทั้งหมด <laughs> ต้องยอมเสียสละครับต้องยอมเสียสละครับนะฮะณวันนี้ถ้าหากว่าอยากจะตั้งรัฐบาลได้อยากจะคงอยู่รัฐบาลได้เนี่ยเอ่อคงจะต้องเป็นโมเดลแบบสมัยก่อนที่ยอมภูมิใจไทยอ่ะคือต้องยอมให้มหาดไทยด้วยซ้ำตอนนั้นแต่ตอนนี้เอาละไม่เป็นไรอยากได้มหาดไทยก็เอาไปอันนึงแต่อันอื่นขอกลับมาที่พรรคร่วมรัฐบาลด้วย
โอ้โห แต่มันจะต้องยอมหนักกว่าตอนยอมภูมิใจไทยด้วยนะอาจารย์เพราะ
ต้องหนักกว่า
หลังจากวันนี้สถานะแพทองธารในฐานะนายกถูกจับจ้องถูกระแวงแล้วคุณจะพูดอะไรกับชาติไหนเดี๋ยวนี้เขาระแวงทุกคนเพราะฉะนั้นพรรคร่วมก็จะเล่นตัวได้ทุกวันเลย
คือโดนขี่คอ เอ่อรัฐบาลแพทองธารเนี่ยจะเป็นรัฐบาลที่โดนขี่คอจากทั้งในและนอกประเทศ นอกประเทศฮุนเซนก็ขี่คอเห็นไหมมีสิ่งที่เป็นความลับต่างๆอยู่ตลอดเวลาดังนั้นฉันพูดอะไรไปเนี่ยเธอต้องฟังเธอต้องเชื่อ ทำไมฮุนเซนถึงประเภทว่ากล้าพูดว่าไทยต้องเปิดด่านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่แน่ใจอย่างงู้นอย่างนี้เพราะเขารู้ว่าเขาสั่งแพทองธารมาแล้วนะฮะคุยเจรจามาแล้วนะครับบทสนทนาที่คุยกันทางคลิปเนี้ยเราฟังภาษากัมพูชาภาษาเขมรเราฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับ แต่คนที่เขาฟังรู้เรื่องนี่เขาบอกไงครับบอกว่ามันไม่เป็นการสนทนาแบบเสมอเท่าเทียมกันนะ
มันไม่ใช่ออดอ้อนอะไรอย่างนั้นนะอ่า
อ่า ฟังฮุนเซนเนี่ยพูดเหมือนกับสั่งทุกอย่าง แล้วก็ฝ่ายนี้ก็จะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมทำตามทุกอย่างเพราะฉะนั้น นอกประเทศก็มีกัมพูชาฮุนเซนขี่คอนายกรัฐมนตรีขี่คอตระกูลนี้อยู่ ในประเทศก็จะมีพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็รวมทั้งงูเห่าต่างๆขี่คอรัฐบาลชุดนี้อยู่ อยู่ได้อยู่ไปภายใต้การขี่คอของสองฝ่ายนอกประเทศมีคนขี่คอในประเทศก็มีคนขี่คอแล้วถามว่าคุณจะสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ก็ตอบว่าไม่ได้หรอกครับก็ไม่สามารถจะสร้างผลงานต่างๆ จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องไปง้อพรรคร่วมตลอดเวลาต้องขอเสียงจากงูเห่าตลอดเวลาดังนั้นไม่ใช่ว่าเป็นจะสามารถบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างเกิดประสิทธิภาพหรอกครับ
โอ้แล้วด่านใหญ่ พออาจารย์พูดงี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวคำถามสุดท้ายพอวิเคราะห์ขนาดนี้ยังไงก็ตามผมต้องให้ฟันธงว่ารอดถึงเมื่อไหร่ครบเทอมไหมอยู่ยังแต่ด่านใหญ่พออาจารย์พูดงี้ว่าโดนขี่คอในประเทศบ่อนครับ
Entertainment Complex
กฎหมายบ่อนนี่โดนแน่ๆ
ไม่กล้าเอาเข้าผมยังเชื่อว่าไม่กล้าเอาเข้านะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แค่แหย่อีกรอบหนึ่งก็พอละแล้วก็ท้ายสุดถ้าประชาชนค้านมากๆก็จะถอยแบบเดิม
เพราะพรรคร่วมเขาเขาเขาถือไพ่อยู่ในมือเลยว่า เขาไม่ยกก็ได้ใช่ไหมและแท้งเลยทันที
ใช่ครับนะฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาว่าการบริหารราชการใน ในขณะที่เสียงปริ่มน้ำเนี่ยมันไม่ใช่สถานการณ์ที่เหมาะสม นะครับคุณจะต้องมีเสียงที่มากเพียงพอมากกว่านั้นจะไปคิดในอนาคตว่าเดี๋ยวอยู่นานๆไปก็จะมีเสียงไหลเข้ามาเรื่อยๆเองอันนั้นเป็นโมเดลอดีตครับนะฮะมันมีจริงแต่มันมีต้นทุนที่สูง
ในสถานการณ์ปกติใช่
นะแล้วก็ในสถานการณ์ที่ทุกคนมองว่ารัฐบาลอยู่ไม่นานเนี่ยเขาไม่ไปให้เปลืองตัวหรอกครับ
ถ้าอย่างนั้น สรุปเลยนะอาจารย์แปดเก้าอี้นะวันนี้ที่บอกหอมหวนอาจจะไม่หอมหวนแล้วก็ได้เพราะเอาเข้าจริงถามจากใจเลยนะ อีกกี่เดือน
อีกกี่เดือนแปลว่าอะไรหมายถึงอยู่อีกกี่เดือน
จะได้เลือกตั้งไหมหรือจะได้เปลี่ยนตัวเนี่ย
เอ่อคุณจตุพรแค่หนึ่งสัปดาห์ผมว่าเร็วไปนะผมให้สักสองสัปดาห์แล้วกัน
อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่
อาจจะเห็นการ อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
แปดเก้าอี้ก็ช่วยไม่ได้
ครับผมนะฮะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยปัญหาหลักอยู่ที่ตัวคุณแพทองธารที่เป็นนายกรัฐมนตรีและยังไม่สามารถเคลียร์ในสิ่งซึ่งเป็น คาใจของประชาชนได้ ความไม่พอใจเนี่ยจะสะสมสูงขึ้นเพราะว่ารัฐบาลหรือคุณแพทองธารนั้นไม่ได้แสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำ นะก็จะกลายเป็นปัญหาที่หนักมากขึ้นเรื่อยๆเอ่อก็เอาเป็นว่าสองสัปดาห์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านเมือง
อาจารย์ครับอีกทีสุดท้ายจริงๆแต่ทั้งหมดที่เราพูดกันเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีความจริงอีกข้อหนึ่งที่เรากำลังลืมไปและเป็นความจริงที่ถึงชีวิตเราทุกคนด้วยคือยิ่งคุณทะเลาะกันแบบนี้เท่าไหร่ยิ่งไม่มีความมั่นคงเท่าไหร่ยิ่งไม่มีเศรษฐกิจยังไม่ได้รับการแก้ไขแม้แต่นิดเดียวเลยนะอาจารย์
ก็อย่างที่เขาว่าไง ในขณะที่ เรื่องปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาหลัก แต่คุณทะเลาะกันจะเอากระทรวงมหาดไทยกระทรวงเดียวเห็นไหมประชาชนเขาก็รู้จักคิด
ฮะ
ว่ารัฐบาลเองเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแต่สนใจเพียงแค่ว่าฉันจะต้องได้กระทรวงซึ่งมีบทบาทในการที่จะไปมีผลต่อการเลือกตั้งในอนาคต นักการเมืองคิดเท่านี้
ครับ
ชาวบ้านคิด เราคิดได้ครับ
นั่นคือความเศร้าของประชาชนของชาวบ้านหรือเปล่าผมตอบไม่ได้แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้คือหน้าการเมืองที่กำลังอยู่บนความเป็นจริงของประเทศไทยที่มีปัญหารุมเร้าทั้งนอกและในประเทศ อีกไม่เกินหนึ่งเดือนหลังจากนี้แหละครับผมเชื่อภาพทั้งหมดก็จะกระจ่างส่วนเรื่องนี้ต้องเคลียร์ก็จะพบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับแขกรับเชิญแบบนี้ครับวันนี้ผมและอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
คอมผมนะอันนี้แผลผมโดนนะอันนี้ผมโดนนะ คอมผมเลยพี่สองมืออะ จ้วงผมอะ ชึบชึบชึบ นั่งเงี้ยนั่งอยู่เงี้ยข้างกองงานนะ หูมันเป็นฟองพี่ ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ เป็นรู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 นะเป็นฟองฟอดฟอดฟอด โหไม่ไหวพี่ผมลูบลงไปกับพื้นเลยนะไปนอนกองอยู่กับพื้นอ่ะ ยิงบอกเป็นไงเพื่อนหนูเป็นไรบ้างเพื่อน เป็นอะไรมึงดูสภาพกูเป็นอะไร
มึงไม่ควรถามมึงควรจะช่วยกูเลย
ใช่ไม่น่าถามเราเป็นอะไรเปล่าเพื่อน